Piled high are huge pieces of chicken breaded and fried to a crispy golden finish. กองพะเนิน <laughs> Piled high คือกองกองพะเนินนะฮะกองพะเนินของไก่ทอดที่เอาไปชุบแป้งแล้วก็ทอดจนเป็นสีเหลืองทอง โอ้โหคำโปรยมึง Your stomach begins to grumble. ท้องเริ่มจะรู้สึกว่าอ่ากำลังร้องท้องท้องกำลังร้องครับเหมือนมันกำลังจะบอกกับเราว่า หยุดคิด หยุดคิดแล้วแดกสักทีคุณหยิบไก่ขึ้นมาจาก bucket แล้วก็ง่ำเข้าไป และมันอร่อยมาก มันโคตรอร่อย โอ้โห ไปอยู่โลกหน้าเลยอยู่ another dimension อ่ะคุณผู้ชมครับแป๊บนึงครับ ผมไม่ไหวแล้ว กูรู้อยู่แล้วมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่า ผมก็เลยเตรียม เอ่อมันก็เลยอ่า <laughs> หิวกันเลยสิพวกมึง เมื่อกี้เขาบอกว่าเราหยิบไก่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็ง่ำเข้าไป พี่ก็จะง่ำเข้าไป อืม อืมอ่าสมจริง อ่านต่อด้วยมา Tasting Colonel Sanders food transport you to another dimension <laughs> กินของกินไก่ของ Colonel Sanders ทำให้คุณถูกย้ายไปอยู่ในต่างโลก โอ้โห มี choice ให้กูเลือกด้วย แล้วกูก็ต้องปากมันไปด้วย แล้วกูก็ต้องอ่านไปด้วยนะ Alone with your taste bud gripping a drumstick in your hand เอ้า มันบอกว่าถือน่องว่ะ ไม่ใช่ถือ ไม่ใช่ถือสะโพกว่ะ อันนี้ฉันกัดฉันกินสะโพกอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ คุณอยู่แบบว่ามันเป็นคำกวีมากบอก คุณอยู่ลำพังกับความรู้สึกของต่อมรับรสของคุณ จับไก่ไว้ในมือของคุณ แล้วคุณก็ลอยอย่างไร้แรงโน้มถ่วงกูกูต้องจับไก่แล้วกูต้องลอยไหมกูแบบฮ่อฮ่อแรงแรงโน้มถ่วงอ๋อไม่ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยอ๋อฉันกำลังลอย <laughs> ถ้าเราจะไปใน way หิวที่สุดเนี่ย เราก็ต้องเลือกอันบนเขาบอกว่า โฟกัสอ่าโฟกัสจิตของคุณแล้วก็แล้วก็อ่าเพ่งจิต เหมือนแบบเพ่งเพ่งเพ่งกสิณ <laughs> เพ่งจิตให้กับ moment นี้แล้วก็พยายามจะแกะสูตรของ Colonel ให้ได้ You let the food rest in your mouth and focus on it scrutinizing every flavor เอาอะเขาบอกว่าอยู่ในปากแล้วก็โฟกัสทุกๆ รสชาติได้เลย ผมจะโฟกัสทุกรสชาตินะผู้พัน อืม ทุกๆรสชาติของผู้พันอยู่ในปากผมแล้ว อืม ยังไง ไปต่อ อืม นี่มัน อืมเกลือสินะ อาจจะใช่ อืมพริกไทย อืมก็ไงแล้วต้องมีพริกไทยออริกาโน basil อาจจะ อืม หรือว่าจะเป็นสิ่งอื่นแป๊บนึงขออีกคำหนึ่ง อืม มาต่อต่ออืม something dark อืม something spicy อืมเขาบอกว่า คุณก็ไปให้ลึกขึ้นจนกว่าคุณจะเจอมันได้ได้ขอขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งเออ นี่ผมมาเข้าไปลึกขึ้นจนกว่าจะเจอมันกูเจอแล้วกูเจอกระดูกกูคายก่อน อืมจริงด้วยหรือว่าหรือว่ามันจะเป็นไอ้นั่นน่ะจริงด้วย How bold how adventurous โอ้โหเขาเขากล้ามาก เขาใช้ไอ้นั่นเลยนะ โอ้โห จริงเหรอ นี่ผู้พันใช้ไอ้นั่นหมักไก่ให้ผมกินเลยเหรอนั้นต้องดูดให้เกลี้ยง แล้วคุณก็กลับมาอยู่ในโลกปัจจุบัน โอ้โห You look around, you realize that everyone in room is consumed by the lunch. No one noticed that you have traveled through space and time. ไม่มีใครรู้ว่าเราไปตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อมานะครับ คือมันมันจะเป็นอารมณ์เหมือนว่า เราเรากัดไก่ไปคำหนึ่งใช่ไหมเราก็แบบง่ำอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็นั่งค้างอยู่เนี่ยแล้วก็กลับมาโลกปัจจุบัน โอ้โอ้ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเขาจะใส่ไอ้นั่น <laughs> feel feel มันประมาณเนี้ย เออ You approach Colonel Sanders เอาเร็วจัง อ่า Colonel ครับ คือผมอยากจะถามว่า What exactly was on that chicken? Colonel บอกห้าห้าห้า how bold to come out and ask บอก <laughs> โอ้ช่างกล้าจริงๆเลยนะ ที่มาถามฉันแบบนี้แป๊บหนึ่งกินไก่ให้หมดก่อนเดี๋ยวปิดกล้องละประเทศไทยมีวิ้งแสบนะเว้ย Colonel มีวิ้งแสบเปล่าฮะเออนึกว่า Colonel จะใส่ไอ้นั่นลงไปในไก่นะแต่บอกเลยว่าประเทศไทยใส่ผงชูรสโอ้โหเค็มชิบหายเลย Colonel แซ่บไปเลย อืม Colonel แม่เราบอก Colonel ว่าโดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ you จะมาแทงรูโดนัท I ไม่ใช่ แล้วเมื่อไหร่ you จะมีใจทำหนึ่งแล้ว Colonel รอก่อนรอก่อนเออโดนัทอร่อยว่ะเฮียพริกอร่อยมากเลยเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนนะคุณผู้ชม แล้วฉันก็จะปิดกล้องแล้วด้วย